เครื่องนับธนบัตรนะครับพร้อมตรวจจับธนบัตรปลอมนะครับผมรุ่น MC2600 นะครับมาพร้อมกับจอแยกนะครับ ตัวนี้นะครับเคลื่อนที่ได้นะครับผม ตัวนี้นะครับตัวเครื่องเขาเนี่ยสามารถนับพร้อมตรวจจับธนบัตรปลอมเนี่ยด้วยระบบ MG นะครับคือแถบแม่เหล็กด้านข้างของแบงค์นะครับผม ด้านหลังนี้จะมีแถบแม่เหล็กนะครับตรวจจับ จากนั้นก็เป็น UV นะครับผมแล้วก็ IR วิธีการใช้งานนะครับผมก็วางธนบัตรไว้บนเครื่องนะครับ วางพิงนะครับแล้วก็ผลัก เครื่องจะนับอัตโนมัตินะครับผม ใช้งานง่ายมากครับสังเกตเห็นว่าผมใช้มือเดียวก็ใช้ได้แล้ว วางพิงนะครับแล้วก็ผลักด้านหลัง ครับ ตั้งค่าจำนวนนับได้นะครับผมด้วยการกดตัวเลขนะครับเช่นเรากด50ใบนะครับก็กด50ได้เลยนะครับ จากนั้นพอนับครบ50ใบเครื่องจะหยุดครับพอเราดึงธนบัตรออกก็จะนับต่ออีก50ใบ ตามที่เราตั้งไว้ ตั้งกี่ใบก็ได้ครับแล้วแต่เราพอใจนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับผมขอบคุณครับ